กี่ทุ่มแล้วเนี่ย
ไม่รู้แล้ว
<laughs> ไม่รู้เลย
<laughs> สามสี่ทุ่มแล้ว
อ่าครับ
นะมาจากที่ไหนนะ
ดังทศครับ
ด่านคุณทศครับ
ด่านขุนทด
ครับผม
โอ้จะมาขอดูรถคอก
ครับ
ครับผม
นะจะเลยไปจันทบุรี
ใช่
ครับผม
นะแล้วพรุ่งแล้วคืนนี้นอนไหนนอนจันทร์เหรอ
ใช่
น่าจะนอนจันทร์ครับ
อ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าวนกลับมาอีกนะ
ครับผม
ใช่
เออ
อ่า
นะดูรถไหนรถคอกกับพี่ชาย
รถคอกครับผม
รถคอกนะ
ของไอ้โตโยต้า
ครับ
โตโยต้าโอ้ยมีเพียบเลยผมใส่แม็กใส่ยางใส่เพลา
ใช่เห็นผมดูเฟซทุกวันครับ
เออ
ผมมีเฟซของพี่ด้วย
ก็เลย
ลาแรง เอฟ ซี ตัวจริง
ใช่ ตามมาเป็นปีอ่ะ
อ๋อติดตามมาเป็นปี
แต่ แต่ยังไม่เปิดไอ้ทั้งไม่ไม่ไม่ปั๊มน้ำมันอ่ะ
อ่า
อ๋อ
เนี่ยเออยังทำปั๊มน้ำมันอยู่
ก็เลยดูเออมันก็น่าสนใจนะอะไรเงี้ย
มามามาเดี๋ยวผมพา
พอรถมันพร้อมไงผมดูแล้ว
อ่าผมพาดูรถคอก
ครับ
ตรงนี้ตรงนี้เราจอดเพียบเลยรถคอกใส่แม็กใส่ยางใส่เพลาใส่ให้ใหม่หมดเลยดิ นี่ผมจอดเรียงไว้เนี่ย
เห็น พี่เดมลงเฟซว่ามีหลายอ่ะ
มีเยอะมีเยอะนี่รถคอกนี่จอดไว้เป็นแถบเป็นข้างในอีกเพียบ นี่ สองจุดแปดใส่แม็กใส่ยางใส่เพลา พูนอีก ข้างหลังอีกเพียบมันดึกอืมข้างหลังอีกในข้างในเพียบ
แล้วอ๋อครับครับครับไม่เป็นไร เดี๋ยวยังได้มา ดูอีกว่านี่
ไปดู
อันนี้ไม่มีแคปใช่ไหม
เอาเอาจะเอาแคปเหรอหรือจะเอา หัวเดียว
เพราะว่าเอาอยากเอาแคปเวลาไปนอนเวลาผมวิ่งไปเชียงใหม่ไปลงของกลับมา
แต่แคปมันจะเป็นเพลาต้องจะเป็นเพลาเดิมไหมเดี๋ยวหรือจะใส่เพลาลอย
พอลอยอะเดี๋ยวนะเราวิ่ง
<laughs>
ที่แกชำนาญไง
ไกลอ่ะ พอเราวิ่งไกลไงเราต้องนอนไงนอน
ใช่
ได้เดี๋ยวใส่ให้ได้ถ้าแคป
ครับ
จะจะเอาไปใส่ให้ได้
ครับ
คุณซื้อไปพี่หรือพี่ ทำอาชีพอะไรอยู่ไม่รู้แบบ
ผมรับเหมาติดตั้งไฟฟ้า
รับเหมาติดตั้งไฟฟ้าเนาะ
ก็เลยจะจะวิ่งส่งผลไม้
อ๋อได้ได้ได้มีผ่อนอะไรมาไหมบัตรเครดิตรถยนต์มอเตอร์ไซค์ธกสออมสิน
อืม โอ้ ผ่อนแต่ก็ไม่ใช่มีปัญหา
อ๋อผ่อนอยู่เนาะ
ครับ
ผ่อนได้กี่เดือนกี่ปีแล้วพี่ชาย
โอ้ ผมมาไม่รู้กี่คันแล้วรถ
อ๋อผ่อนหมดหลายคันแล้ว
หลายคันแล้ว
อ๋อ
อืม
อ่าได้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 
แต่มันเป็นรถทำงานเราก็เลยว่ารถไปวิ่งของวิ่งอะไรเงี้ย
อ๋
ก็เลยว่าเรามีตลาดที่
อ
ที่พม่า
อ่า
ก็เลยว่าจะลองเอาตัวนี้ไปวิ่งดูจะเข้าไปคุยจะเข้าอะไรเข้าหน่อย
ได้จะเอาแคปเอาแคปเนาะ
ครับ
แคปผมก็มีเยอะเดี๋ยวผมใส่จะเอาคอกเดี๋ยวผมใส่คอกให้ได้
ครับ
เออไม่ยากไม่ยาก
ครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ
พร้อมให้สัญญาเลยไหมเดี๋ยวจะให้ธนาคารไปให้สัญญาให้หรือพรุ่งนี้แวะมาสระแก้วหน่อยดิ
ครับครับเดี๋ยวขากลับแหละ
ขากลับใช่ไหม
จะดูอยู่ครับ
ครับ
คือขากลับขากลับเอาบัตรประชาชนมาเช็คเครดิตให้ผมหน่อย
ได้ครับ
เอามาสักกี่โมงสักพรุ่งนี้
น่าจะ
พรุ่งนี้
มากินข้าวพี่เดี๋ยวผม
ต้องต้องไปเคลียร์ตรงนั้นจบก่อน
ก็ต้องเคลียร์เคลียร์งานด้วย
มากินข้าวนี่เดี๋ยวผมเลี้ยงข้าว
อืมเดี๋ยวไปเคลียร์ตรงนั้นจบก่อน
มา เออมากินข้าวนี้เดี๋ยวผมเลี้ยงข้าว
เพราะผมมีธุระมาทำงานด้วยไงเพราะว่าเขา
ใช่
อ๋อ
อ่า
มาดูของให้เขาไง
ได้ขาขากลับแวะมาหาผมแล้วเอาบัตร
ใช่
ใช่
ประชาชนมาเช็คเครดิต
ครับ
ใช่ใช่
เช็คเดี๋ยวผมไม่ได้เก็บตังค์เช็คผ่านคือเลือกรถได้เลย
อืม
ครับ
อืม
แค่นั้นเดี๋ยวมากินข้าวนี้เด้อ
ครับ
ครับผม
ช่วงเที่ยงเที่ยงก็ได้แวะเข้ามาหน่อยถ้าเสร็จธุระแล้ว
ครับ
ได้ได้
เออ
ได้
ติดตามมาเก็บ จะเปิดร้านก็ว่าได้ผมติดตามตลอด
<laughs> ลาติดตามมานานแล้ว
<laughs> ใช่
เออได้ได้ได้
ติดตามเสียยาติดตาม
น้อง น้องก็เลยชวนมาเนี่ยสักแก้วสักแก้ว
ผมบอกมาเนี่ยเราต้องง่ายเพราะรถคอกมันเรียกได้ไงมันเยอะ
อืม <laughs> อ๋อ
ก็เลยว่าถ้าเราของให้น้องบินไปลงตลาดที่กรุงเทพอยู่ที่นู่นพอเราจะดูจากจันทร์ไปเลย ตอนนี้เราจะดูตลาดที่ว่ามีของ
อ๋อ อืมอืมอืม
พอดูมีของเสร็จแล้วเราก็จะไปดูที่ตลาดฝั่งพม่า แล้วก็มีฝั่งลาวสามที่
อืม อืมอืมอืม
แต่พม่านี่ที่นึงแต่ที่นี่ก็สร้างโกดังไปแล้วไง เราจะวิ่งไปลงเลย
อ่า
คือคุยกับเขาไปแล้ว
เราไม่ได้ใส่เยอะเพราะเราเอาไปขายของเราเองไง
อืมอืม
ไม่ต้องไปไปแบกอะไร
พอมาเราก็วิ่งส่งเลย
เราใส่แค่สองตันนี่ก็อยู่ได้แล้วสองตันไปเดี๋ยวก็ลงใหม่
อ๋อได้ อย่างงั้นเพลาเดิมก็ได้ถ้าเราใส่สองสามตันไม่ต้องเพลาลอยก็ได้เดี๋ยวผม
ใช่เราเริ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมใส่คอกให้ไหมอยากให้จะเอาคอกเดี๋ยวใส่แหนบอืมใส่แหนบเอากระทะผ่าด้วยไหม
ใช่
ว่าถ้าผ่านถ้าพาบรรทุกอ่ะ
อืมเอากระทะผ่ากระทะบรรทุกก็ได้ไม่ต้องใส่เพลาลอยเออถ้าแบบไม่ไม่ไม่ถึงสี่ตันเอากระทะผ่าได้โอ้ยนี่
เราพอจะนะ
เอฟซีนะครับดึกๆ <laughs> เอาเดี๋ยวไอเสียมคุยกับลูกค้าต่อก่อนนะครับสักครู่
อืม
ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆครับนะไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม